ครับสวัสดีครับประชาคมชาวมขนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ ผมนะครับ นายอิมรอน โสสันนะครับรักษาการผู้อำนวยการสถาบันสันติศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ได้มีโอกาสนะครับได้มาพบกับผู้ชมทุกท่านนะครับในรายการ Leader Talk นะครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับซึ่งเป็นรายการที่พยายามนะครับที่จะให้บุคลากรและองค์กรต่างๆในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับได้มีโอกาสมาพบปะประชาคมโดยเฉพาะประชาคมมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้มีโอกาสได้มาแลกเปลี่ยนนะครับความคิดเห็นกิจกรรมต่างๆขององค์กรต่างๆนะครับโดยเฉพาะในวันนี้นะครับผมเองนะครับได้มีโอกาสทำงานนะครับร่วมกันกับทางสถาบันสันติศึกษานะครับมาได้ระยะหนึ่งแล้วในฐานะรักษาการผู้อำนวยการสถาบันสันติศึกษานะครับดังนั้น กิจกรรมต่างๆนะครับในวันนี้ก็อยากที่จะเรียนนะครับให้กับประชาคมมข.ของเราได้รับทราบว่าที่ผ่านมานั้นสถาบันสันติศึกษาซึ่งเป็นองค์กรหนึ่งนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้พยายามที่จะ ตั้งขึ้นมานะครับเพื่อมีภารกิจในการที่จะช่วยกันสนับสนุนนะครับให้ความรู้ทำการวิจัยในเรื่องของเกี่ยวกับสันติศึกษาและก็การจัดการความขัดแย้งใน ตั้งแต่สมัยก่อตั้งนะครับตั้งแต่ปี 2538 เป็นต้นมาเนี่ยสถาบันสันติศึกษาของเราพยายามที่จะ ทำงานนะครับใกล้ชิดร่วมกับประชาคมม.ขอนแก่นและก็ทางด้านประชาคมในภูมิภาคอีสานมาต่อเนื่องยาวนานนะครับแล้วก็ถือได้ว่าสถาบันสันติศึกษานี้เป็นองค์กรหนึ่งนะครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ เป็นองค์กรที่ได้รับการยอมรับนะครับที่ทำให้ความรู้แล้วก็พยายามที่จะ สร้างความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับความสำคัญของหลักการเรื่องของสันติภาพ ที่ผ่านมานะครับสถาบันสันติศึกษานั้นได้ทำกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ กิจกรรมการให้ ความรู้ความเข้าใจโดยเฉพาะการอบรมการสัมมนานะครับการจัดประชุมนานาชาติระหว่างประเทศซึ่งสถาบันสันติศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้นเป็นองค์กรแรก ที่ตั้งขึ้นมาภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ชื่อว่าสถาบันสันติศึกษาเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับที่มีการจัดตั้งขึ้นมาในตั้งแต่ 20 ปีที่ผ่านมานะครับและผมเชื่อว่า กิจกรรมต่างๆที่ผ่านมานั้นประชาคมมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้นคงจะได้รับทราบโดยทั่วไปนะครับ ในปีที่จะถึงนี้นะครับโดยเฉพาะปี 2559 เนี่ยนะครับสถาบันสันติศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็ยังมีความมุ่งมั่นนะครับที่จะทำงานร่วมกันกับ ทางพี่น้องนะครับโดยเฉพาะพี่น้องในชุมชนข้างนอก และก็ทางองค์กรต่างๆนะครับเรามีกิจกรรมที่ดำเนินไปเมื่อ ตั้งแต่ต้นปีนะครับเรามีการจัดเสวนานะครับเรื่องการเปลี่ยนผ่านในพม่า ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมานี้นะครับเราก็ได้มีโอกาสได้ เชิญชวนนะครับให้ประชาคมของเรานั้นได้รู้ ถึงความเคลื่อนไหว ของประเทศรอบๆของภูมิภาคของพวกเรานะครับโดยเฉพาะการที่ในปีนี้เป็นปีแรกที่ เราเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับดังนั้นผมคิดว่าประชาคมอาเซียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ประชาคมมข.ของเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องให้ความรู้และความเข้าใจการรวมตัวกันนะครับเป็นประชาคมของอาเซียนเองเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่าทำอย่างไรที่เรานั้นจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันความแตกต่างหลากหลายของประชาคมอาเซียนที่มีเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าไม่สามารถที่จะจัดการมันดีๆนะครับไม่สามารถที่จะเรียนรู้ความเข้าใจซึ่งกันและกันได้เนี่ยโอกาสที่จะกระทบกระทั่งโอกาสที่จะนำมาซึ่งความขัดแย้งบาดหมางกันก็อาจจะเป็นไปได้ ดังนั้นภารกิจอันหนึ่งนะครับของสถาบันสันติศึกษาก็พยายามที่จะทำอย่างไรที่จะให้คนในประชาคมอาเซียนเองนะครับหรือประชาคมข้างนอกไกลออกจากอาเซียนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษาซึ่งกันและกันดังนั้นงานต่างๆที่ สันติศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ทำนะครับในปีที่ผ่านมาหรือที่ผ่านมานั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราพยายามที่จะสร้างความรู้และความเข้าใจในกลุ่มประชาคมของเราทั้งประชาคมของประเทศไทยเราเองนะครับประชาคมในภาคอีสานของเราโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ประชาคมในอาเซียนและประชาคมระหว่างประเทศ สถาบันสันติศึกษานั้นได้มีโอกาส นะครับไป สร้างความเข้าใจแล้วก็พยายามที่จะสร้างเครือข่ายนะครับในประเทศต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศในอาเซียนประเทศในภูมิภาคที่เราเรียกว่า East Asia นะครับประเทศจีนนะครับประเทศต่างๆในลุ่มน้ำโขง นะครับหรือเราเรียกว่าอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนะครับแล้วก็ในขณะนี้เรามีความร่วมมือต่างๆนะครับหลายความร่วมมือกันนะครับกับประเทศที่ผมได้กล่าวไว้ในเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับดังนั้น สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นและสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ในปี 2 ปีที่จะถึงนี้นะครับ สถาบันสันติศึกษาก็จะพยายามนะครับทำงานเพื่อที่จะผลักดันเรื่องสันติภาพให้เกิดขึ้น เพราะว่าเรามีความเชื่อแล้วก็เข้าใจเป็นอย่างดีว่าการสร้างสันติภาพเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้พยายามที่จะให้การสนับสนุนนะครับการทำงานของสถาบันสันติศึกษา ในช่วงเดือนที่จะถึงนี้ทางสถาบันสันติศึกษานั้นจะมีการอบรมเชิงปฏิบัติการว่าด้วยการจัดการกระบวนการการมีส่วนร่วมนะครับเพื่อลดความขัดแย้ง ในเรื่องของนโยบายสาธารณะในเรื่องของ การ ทำงานนะครับร่วมกันของหลายๆฝ่ายนะครับแล้วก็จะมีการอบรมกันนะครับเราก็จะมีวิทยากรผู้มากด้วยประสบการณ์นะครับแล้วก็จะมีการลงชุมชนนะครับเพื่อที่จะไปเรียนรู้ การทำงานของชุมชนทางสถาบันสันติศึกษานั้นก็จะจัดขึ้นที่ ตึก สำนักงานอธิการบดีนะครับของตึก สิริคุณากรนะครับซึ่งในขณะนี้นะครับโครงการนี้นะครับก็กำลังทำการประชาสัมพันธ์นะครับก็เรียนฝากทางประชาคมมข.ของเราด้วยนะครับถ้ามีความสนใจที่อยากที่จะเข้ามามีส่วนร่วมนะครับแล้วก็เรียนรู้ในกระบวนการการมีส่วนร่วมว่ามีความสำคัญอย่างไรต่อการกำหนดนโยบายสาธารณะนะครับการทำประชาพิจารณ์นะครับเราจะทำอย่างไรให้ประชาพิจารณ์ที่เป็นที่คุ้นเคยมากขึ้นเนี่ยสำหรับพวกเราคนไทยเนี่ยจะทำอย่างไรให้ประชาพิจารณ์เนี่ยมันสามารถที่จะทำงานได้และสามารถที่จะมีผลต่อการกำหนดนโยบายภาคสาธารณะของประเทศต่อไปเพราะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ การทำงานร่วมกันและการพัฒนาประเทศเนี่ยภาครัฐอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานได้อีกต่อไปแล้วนะครับภาครัฐเองจำเป็นที่จะต้องอาศัยความเชี่ยวชาญอาศัย ความร่วมมือจากภาคเอกชนนะครับแล้วก็ภาคประชาสังคมทั้ง3ส่วนนี้นะครับเป็นภาคที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศดังนั้นงานที่จะเกิดขึ้นนะครับของสถาบันสันติศึกษาโดยเฉพาะการอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยสถาบันสันติศึกษามองว่าทำอย่างไรที่ทั้ง3ส่วนภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมเนี่ยจะร่วมมือกันและมากำหนดนโยบายนะครับกำหนดทิศทางในการพัฒนาชุมชนนะครับตั้งแต่ระดับหมู่บ้านตั้งแต่ระดับภูมิภาคนะครับแล้วก็ ไปถึงในระดับประเทศ นี่คือสิ่งที่สถาบันสันติศึกษามองว่าการทำงานร่วมกันเนี่ยจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญในหลายๆภาคส่วนนะครับที่เราเรียกว่า stakeholder ดังนั้น หน้าที่อันหนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่าพวกเราจะมีส่วนร่วมกับสถาบันสันติศึกษาได้ก็คือการเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการช่วยกันนะครับผลักดันให้โครงการลักษณะนี้นะครับ เป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่อยากจะฝากกับพวกเราก็คือว่า สถาบันศึกษานั้นมีเว็บไซต์นะครับที่ทุกท่านนั้นสามารถที่จะเข้าไปชมกิจกรรมต่างๆที่เรามีนะครับตั้งแต่ กิจกรรมที่ทำเป็นประจำนะครับกิจกรรมหลัก ต่างๆที่อยู่ในแผนนโยบายของปี 2559 นะครับตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็ สิ่งอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือในส่วนของเว็บไซต์นั้นเรามีองค์ความรู้นะครับมีหนังสือที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มีลิงก์มีบทความต่างๆที่ผมเชื่อว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่ศึกษาโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษานะครับที่จะ เข้าไปเรียนรู้นะครับแล้วเข้าไปดูว่า สันติภาพเป็นอย่างไรเข้าไปดูว่า ลักษณะของกระบวนการการจัดการความขัดแย้งนะครับแนวคิดเรื่องการจัดการความขัดแย้งนั้นเป็นอย่างไรบ้างเรามีหนังสือมากมายที่อยู่ในเว็บไซต์ของเรานะครับก็จะแนะนำนะครับเว็บไซต์ของสถาบันสันติศึกษานั้น ผมจะขึ้นให้กับทางทีมงานนะครับของรายการนั้นจะขึ้นไว้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งตอนนี้นะครับที่สถาบันเราทำเพื่อที่จะ มีการ ใกล้ชิดกับพวกเรามากยิ่งขึ้นใกล้ชิดกับประชาคมมากยิ่งขึ้นก็คือเรามี Facebook ด้วยนะครับ Facebook นี้เราสามารถที่จะ ตอบสนองและความต้องการนะครับของประชาคมได้อย่างทันท่วงทีนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นี่คือหน้าตาที่กำลังเกิดขึ้นนะครับในส่วนของการใช้ความสำคัญของโซเชียลมีเดียนะครับในการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการผลักดันให้องค์กรเล็กๆองค์กรหนึ่งในประชาคมมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยได้ทำงานใกล้ชิดนะครับร่วมกันกับประชาคมมข.นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่า สิ่งที่ทางสถาบันศึกษานั้นต้องการก็คือต้องการข้อคอมเมนต์ต้องการข้อคิดเห็นต่างๆนะครับที่เราจะได้นะครับผ่านสื่อต่างๆที่เรามีผ่านเว็บไซต์ผ่าน Facebook นะครับแล้วก็แม้กระทั่งผ่าน รายการนี้นะครับซึ่งเป็นรายการที่เราเรียกว่าเป็น flagship เป็นรายการที่เป็นธงนำนะครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับซึ่งมีมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ยังเป็นรายการที่ให้โอกาสและก็เปิดพื้นที่นะครับให้กับองค์กรต่างๆในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยได้มีโอกาสได้มาพบปะกับประชาคมมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยตรงนะครับ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับทางสถาบันสันติศึกษานี้เรามี plan นะครับในการที่จะกำหนด ลักษณะของงานวิจัย ให้มากขึ้นนะครับเราจะมีการจัดการสัมมนานานาชาติเป็นประจำทุกปีนะครับซึ่งในขณะนี้ทางสถาบันสันติศึกษานะครับได้ มีการประชุมกันนะครับที่จะจัดงานที่เราเรียกว่า International Conference นะครับทางด้านการบริหารจัดการสันติภาพและความขัดแย้งนะครับในปีที่จะถึงนี้นะครับซึ่ง ถือว่าเป็นการประมวลองค์ความรู้นะครับงานวิจัยต่างๆที่ทางเครือข่ายสมาชิกของเรานะครับได้ดำเนินการแล้วก็ จะมาสรุปกันนะครับว่า ณขณะนี้เนี่ยองค์ความรู้ในเรื่องของ การสร้างสันติภาพ องค์ความรู้ในเรื่องของกระบวนการจัดการความขัดแย้งในประเทศไทยในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงและในอาเซียนของเราเนี่ยนะครับตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับซึ่งผมคิดว่า งาน International Conference ที่จะจัดขึ้นภายในปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยนะครับก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับนักเรียนนักศึกษา โดยเฉพาะผู้ที่สนใจเกี่ยวกับงานวิจัยทางด้านนี้นะครับแล้วก็เรายังมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับที่จะพยายามที่จะทำขึ้นมาเพื่อที่จะ นำไปสู่นะครับการตอบโจทย์ของการพัฒนามหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยเฉพาะการที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นในปัจจุบันนี้เราเป็น Research University นะครับแล้วก็เรามีแผนพัฒนามหาวิทยาลัยขอนแก่นอย่างชัดเจนนะครับโดยท่านอธิการนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับจะเกิดขึ้นนะครับถ้าประชาคมมหาวิทยาลัยขอนแก่นช่วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เรานั้นจะได้ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ผ่านสื่อต่างๆนะครับแม้กระทั่งเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็จะคิดว่าจะเป็นประโยชน์นะครับในการที่จะทำงานร่วมกันดังนั้นสุดท้ายนี้นะครับผมเองก็ขอฝากไว้นะครับว่าสถาบันสันติศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้น ที่เราเรียกว่า IDR นะครับเป็นองค์กรที่ต่างประเทศนั้นรู้จักกันดีนะครับเพราะเรานั้นมีเครือข่ายเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าองค์กรเครือข่ายสันติศึกษาและการจัดการความขัดแย้งของอาเซียน นะครับ Southeast Asian Study Network นะครับที่ตั้งขึ้นมาแล้วก็เป็นองค์กรที่ได้รับการยอมรับเราก็คือสมาชิกในนั้นนะครับแล้วก็เราเองก็เป็นภาคีในหลาย ๆ องค์กรนะครับแล้วก็ผมคิดว่าความตั้งใจอย่างแน่วแน่นะครับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้นได้พยายามทำนะครับตั้งแต่ระดับผู้บริหารลงมาจนกระทั่งมาถึงตัวผมเองนะครับที่มารับหน้าที่ โดยและก็รวมกันกับทางด้านทีมงานนะครับทางด้าน พี่ๆน้องๆนะครับในสถาบัน นะครับก็อยากจะฝากกับพวกเรา แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับอยากจะฝากกับพวกเราว่า สำนักงานของสถาบันสันติศึกษานั้นได้ย้ายที่ทำงานนะครับไปตั้งอยู่ที่ชั้น 2 ของอาคาร2นะครับของสำนักงานอธิการบดีนะครับซึ่ง ย้ายที่ทำงานแล้วนะครับเมื่อเร็วๆนี้นะครับแล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปคิดว่าการทำงานของสถาบันสันติศึกษานั้นก็คงจะทำงานได้อย่าง คึกคักมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราจะได้มีโอกาสนะครับไปร่วมงานกันกับองค์กรต่างๆโดยเฉพาะองค์กรทางด้านการวิจัยนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ชิดนะครับพวกเราสามารถที่จะไปมาหาสู่กันได้นะครับมีที่จอดรถ OR กว้างขวางนะครับซึ่งเป็นสถานที่นะครับที่สถาบันสันติศึกษานั้นจะไปตั้งอยู่นะครับแล้วก็ในขณะนี้ก็มีความพร้อมแล้วที่จะให้บริการต่างๆนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาพร้อมที่จะเรียนรู้แลกเปลี่ยนนะครับกับประชาคมมหาวิทยาลัยขอนแก่นในงานด้านเกี่ยวกับสันติภาพและการจัดการความขัดแย้งตั้งแต่นี้เป็นต้นไปครับครับสวัสดีครับ